สวัสดีค่ะ เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรีนะคะ มาพร้อมกับรถเก๋งสวยๆเลยค่ะ Nissan Almera รุ่น 1.2E Minor Change ABS Airbag ปี 2015 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ กระจังหน้ากรอบโครเมียม มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กแต่งขอบ 17 นิ้ว เราใส่ยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตแต่งรอบคัน มีไฟเลี้ยวกระจกข้างด้วยค่ะ กันสาดแท้ทั้งคันเลยนะคะ ชุดแต่งโครเมียมทั้งคัน ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถง่าย อนุมัติไว ดอกเบี้ยถูก แถมฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอน ค่าภาษีพรบ และค่าดำเนินการต่างๆ แถมฟรีค่าน้ำมันอีก 1,000 บาทด้วยนะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระกว้างและใหม่มากเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่สาขาเราได้เลยนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอย 12 อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะคะ ติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เพจ Facebook Line แอดเว็บไซต์ และ YouTube ปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังดำแดงทำความสะอาดง่ายค่ะ เข็มขัดนิรภัยครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนหรืออยู่ที่ไหน ก็ออกรถกับเราได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ด้านข้างประตูคนขับเป็นกระจกระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ มีกระจกข้างพับปรับไฟฟ้า พวงมาลัย power มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 มีช่องเสียบ AUX และ USB ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2015 เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน 1,200 ซีซีค่ะ เครื่องยนต์ดีทนทานประหยัดน้ำมัน เดิมทั้งคันนะคะ โครงสร้างเดิม น็อตเดิมทุกตัว คานเดิม การันตีเอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรี คัดรถสวยเกรด A คุณภาพดีเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ทางเรามีรถสวยๆ มาลงให้ชมกันทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ